ปริศนาฟ้าท้ายุทธจักรตอนที่610ภาค 2เล่มที่16ท้าทายพระราชอำนาจ ความเดิมเล่มที่แล้ว ฟ่านเสียนส่งกำลังกลุ่มย่อยของหวังฉีเหนียนไปตามเส้นทางต่างๆจากนั้นดำเนินแผนประวิงเวลา ติดต่อผ่านหูต้าเสวียซื่อขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้มีคาดฮ่องเต้ส่งบุตรชายของเยี่ยฉง นั่นก็คือเยี่ยว่านเข้าสู่เส้นทางสี่เลี่ยงโจมตีชนเผ่าซีหูอย่างหนักทั้งลิดรอนกำลังของฟ่านเสียนที่แดนเจียงหนันฟ่านเสียนเก็บตัวอยู่ในห้องหนังสือ7 วัน 7 คืนหลังเทศกาลตรุษจีนก็เปิดฉากล้างแค้นฆ่าผู้ช่วยขุนนางตึกต้าหลีซื่อกับโกเจิ้งเข้าสำนักจงสู่เสิงไปแพร่พิษลำไส้ขาดสังหารเหอจงเว่ยจากนั้นเข้าวังไปกราบทูลฮ่องเต้ว่าเหอจงเว่ยเป็นขุนนางกังฉินตนเองจึงชำระล้างความสะอาดให้กับเจ้าชีวิต คนกล่าวเหลวไหลคนเหลวไหลมักกล่าววาจาเหลวไหลกระทำเรื่องเหลวไหล จันทรคติเดือนหนึ่งวันที่7ปีที่11ในราชการชิงหลีฟ่านเสียนใช้สอยผู้ใต้บังคับบัญชาฆ่าขุนนางกลางถนนตนเองปลิดปลงเหอต้าเสวียซื่อในสำนักจงสู่เสิงกระทำเรื่องเหลวไหลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ100 ปีแต่ยามนี้กลับจำนันจาว่ารับพระบัญชาให้ชำระความโสมมข้างเจ้าชีวิตกล่าวถ้อยคำอธิบายการกระทำของตนเองนับว่าเหลวไหลถึงขีดสุด แต่ว่าฮ่องเต้เพียงแย้มพระโอษฐ์เป็นเชิงเย้ยหยันหาได้กริ้วไม่เพียงตรัสถามว่าข้ามีพระบัญชาถึงเจ้าตั้งแต่เมื่อใดหรือฟ่านเสียนตอบเสียงราบเรียบว่าการคำนึงถึงจิตใจเจ้าชีวิตเป็นสิ่งที่พวกเราเหล่าขุนนางพึงกระทำ วันนี้มันถือโอกาสที่เทศกาลปีใหม่เพิ่งผ่านพ้นทุกกรมกองในมหานครอยู่ในภาวะเกียจคร้านฉวยโอกาสที่ในวังประเมินขีดความสามารถในการเรียกระดมผู้ใต้บังคับบัญชาเก่าของมันต่ำเกินไปจึงสามารถปฏิบัติการดุจพายุบุแคมเข็นฆ่าขุนนางฝ่ายเหอจงเว่ยในมหานครให้สิ้นซาก ที่สามารถบรรลุเป้าหมายเช่นนี้สาเหตุสำคัญคือฟ่านเสียนลงมืออย่างกระทันหันกระทันหันจนไม่ว่าในวังหรือในราชสำนักไม่มีผู้ใดนึกคาดเดาได้นี่เป็นอาสนีบาตยามแล้งสั่นสะเทือนจนผู้คนทั้งแผ่นดินต้องยกมืออุดหูนี่เป็นความคิดของฟ่านเสียนหลังจากนึกถึงทางออกหลังกระทำการล้มเหลวมันต้องชิงจู่โจมสังหารเหล่าขุนนางที่ประพฤติเช่นสุนัขล่าสัตว์ที่จับตาดูฝ่ายตนเองโดยไม่คลาดคลา เมื่อเข่นฆ่าก็ฆ่าให้สิ้นซากหากว่าวันหน้าล้มเหลวไหลผู้ใต้บังคับบัญชาที่ตนเองคิดคุ้มครอง อาจมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้เสียงฟ้าร้องพอดังแต่ไม่สามารถดังติดต่อกันตลอดเวลาพริบตาต่อมาราชสำนักจะตื่นตัวกลไกอันกล้าแข็งของราชิ่งพอทำงานทัพชิ่งจะเคลื่อนกำลังเข้ามหานครบทขยี้กำลังขุมกำลังบทขยี้ทำลายขุมกำลังของฟ่านเสียนไปคาดว่าตอนนี้กองกำลังรักษาการมหานครคงประสานกับทหารรักษาประตูเมืองเริ่มทำการกวาดล้างส่วนทหารรักษาพระองค์เฝ้ารักษาวังหลวงไม่สอดมือเข้าไปแต่กำลังเพียงนั้นก็พอแล้วยามนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาที่จงรักภักดีต่อฟ่านเสียนคงกบดานซ่อนตัวไว้แต่สำหรับกับฟ่านเสียนเพียงนี้ยังไม่พอหากแต่ต้องแสวงหาช่องทางที่กว้างกว่าประตูให้กับคนของตนเองหวังรอดพ้นจากกฎหมายราชิ่งนี่จึงเป็นมูลเหตุที่มันกล่าววาจาเหลวไหลต่อฮ่องเต้ ฟ่านเสียนกล่าวว่าเหอต้าเสวียซื่อเลี้ยงสุนัขดุสองตัวได้ชื่อว่าซื่อสัตย์สุจริตแต่ญาติตระกูลเหอสองคนก็ได้ชื่อว่าเป็นสุนัขดุยึดครองไร่นาที่บ้านเกิดสุดกล้าหญิงงามโดยไม่ไว้หน้าส่วนเรื่องขายตำแหน่งรับสินบนถึงแม้ว่าไม่มีแต่ใน3 ปีนี้ในบ้านเก่าเหอต้าเสวียซื่อเก็บรักษาภาพวาดสมัยราชวงศ์ไว้ถึงหลายสิบใบมันเบะปาก กล่าวว่า ฟานอูฉิวเป็นคนขององค์ชายรองจัดอยู่หนึ่งใน8ขุนพลถึงแม้ออกจากวังเจ้าไปแต่ก็มีส่วนร่วมในการก่อกบฏเมื่อ3 ปีก่อนหลังจากที่ปราบปรามความไม่สงบในมหานครคนผู้นี้ไม่เข้ามอบตัวต่อราชสำนักแต่ปลอมชื่อปลอมแท้เข้าสังกัดเหอต้าเสวียซื่อจุดมุ่งหมายเป็นอย่างไรเป็นที่ทราบได้ส่วนเหอต้าเสวียซื่อทั้งที่ล่วงรู้ความเป็นมาของอีกฝ่ายยังรับตัวเอาไว้ไม่ทราบมีเจตนาใด สำหรับเหอจงเว่ยผู้นี้สำนักตรวจสอบทำการตรวจสอบแต่แรกแต่ติดขัดที่ฮ่องเต้ไม่สามารถเปิดโปงออกมา วันนี้ฟ่านเสียนย่อมไม่มีข้อกริ่งเกรงใดโดยเฉพาะมันทราบแน่แก่ใจว่าฮ่องเต้ทรงทราบเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดีถึงกับทรงทราบกระจ่างกว่าตนเองอีกฟ่านเสียนยิ้มออกมากล่าวว่าเมื่อเดือนก่อนฟานอูชิวถูกลอบสังหารปางตายนี้ที่คนของข้าพเจ้าผ่านทางไปช่วยเหลือมันเอาไว้สุดท้ายบันทึกปากคำฉบับหนึ่งบันทึกคำให้การนั้นสมควรส่งถึงสำนักตรวจสอบมันมองดูพระพักตร์ด้านข้างของฮ่องเต้เพราะว่าเรื่องฆ่าปิดปากฟานอูฉิวเป็นฮ่องเต้มีพระราชกระแสสั่งการเอง ครั้งกระนอนเหอจงเว่ยคุ้มครองภรรยาม่ายใต้เท้าเผิงเข้ามหานครถูกทำเนียบเสนาบดีไล่ฆ่าประจวบกับองค์ชายรองและซื่อจือของจิ้งอ๋องผ่านทางไปครั้งนี้คนเหอจงเว่ยถูกฆ่า ปิดปากอิ่งจือใต้เท้าเงาพอดีผ่านทางไปเรื่องราวในโลกมักเป็นเช่นนี้เองฟ่านเสียนกล่าวสืบต่อที่สร้างความสงสัยอยากรู้แก่ข้าพเจ้าก็คือเหอต้าเสวียซื่ออายุไม่น้อยแล้วผ่านไม่ตกแต่งภรรยากระทั่งหญิงรับใช้สักคนก็มีแต่พานไปหาอี้หมู่น้องสาวมารดาซึ่งครองตัวเป็นไม้ ขณะฟ่านเสียนจารในความผิดของเหอจงเว่ยออกมาฮ่องเต้พลันรับสั่งว่าพอแล้วใต้เท้าเหอรับใช้ชาติบ้านเมืองต่อให้เคยล่วงเกินเจ้าแต่ถึงอย่างไรตายใต้เงื้อมือเจ้าแล้วยายต้องปรักปรำให้ร้ายคนที่ตายแล้วผู้หนึ่งฝ่าบาทรับสั่งถูกต้องเจ้าสมควรทราบข้าล่วงรู้เรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดีฟ่านเสียนขานรับว่าถูกแล้วฝ่าบาทแต่ผู้คนทั้งแผ่นดินหารู้ไหมว่าเหอต้าเสวียซื่อที่ฝ่าบาทโปรดปรานกลับเป็นคนเช่นนี้ มันสลายรอยยิ้มบนใบหน้ายังคงกล่าวว่าข้าพเจ้าส่งคนไปค้นบ้านตระกูลเหอรวบรวมหลักฐานความผิดคัดลอกและส่งไปยังสำนักตรวจสอบคาดว่าอีกไม่นานเอี้ยนจางหัวหน้าสำนักแซ่เอียนคงส่งเข้าวังมาส่วนฉบับจริงส่งยังร้านหนังสือมิแสวงหากับโรงพิมพ์ที่สี่ซานอีกไม่นานผู้คนทั้งแผ่นดินจะได้เห็นแล้วฮ่องเต้แย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าคิดกระทำเรื่องเหล่านี้ไหนเลยปราศจากตึกที่8ของสำนักตรวจสอบได้เจ้าคิดข่มขู่ข้า ให้ผู้คนทั้งแผ่นดินหัวเราะเยาะข้าหรือฟ่านเสียมตอบว่ามิกล้าแต่ขอฝ่าบาททรงใคร่ครวญเรื่องในวันนี้ต้องสถานทั่วแผ่นดินไม่ว่าเจ้าหน้าที่บันทึกประวัติศาสตร์กล้าจดบันทึกไว้หรือไม่แต่สมควรปรากฏในพงศาวดารเล่าขานสืบไป มันก้มศีรษะกล่าวว่าฝ่าบาทเป็นเจ้าชีวิตที่ทรงพระปรีชาสามารถไม่ว่าหัวหน้าสำนักตรวจสอบคนก่อนเสียสติหรือว่าเหอต้าเสวียเซ่อมีความผิดสมควรตายหากจดบันทึกลงบนหน้ากระดาษถึงอย่างไรไม่น่าดูแต่หากบอกว่าฝ่าบาทมีสายตาเจิดจ้าดังคบเพลิงก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ฮ่องเต้คล้ายถูกฟ่านเสียนเกลี้ยกล่อมคล้อยตามรับสั่งว่าฟังดูคล้ายเป็นวิธีที่ควรดำเนินการแต่หากเป็นเช่นนั้นยังมิใช่แสดงว่าราชสำนักแล้งน้ำใจหรือฟ่านเสียนกล่าวว่าขึ้นชื่อว่าขุนนางล้วนเป็นบ่าวไพร่ของฝ่าบาทบ่าวไพร่ผู้หนึ่งตายก็ตายไปแต่หลังจากตายแล้วสามารถส่งเสริมเดชานุภาพของฝ่าบาทถือว่าเป็นเกียรติแก่มันคำพูดนี้กล่าวอย่างเจ็บแสบไม่ทราบว่าเป็นการประชดแดกดันตนเองหรือว่าขุนนางในราชสำนักหรือว่าเหอต้าเสวียซื่อที่ตายแล้วหรือว่าเจ้าชีวิตอันโหดเหี้ยมซึ่งไม่ลืมรักษาภาพลักษณ์อันเมตตากรุณาพระองค์นี้ ฮ่องเต้ไม่ทราบสดับคำประชดแดกดันของมันออกหรือไม่เพียงตรัสอย่างเฉยชาว่าราชสำนักกระทำการใดควรมีบรรทัดฐานต่อให้เหอต้าเหอจงเว่ยมีความผิดจริงสมควรให้ฝ่ายตุลาการจับตัวเข้าคุกทำการไต่สวนและลงโทษตามกฎหมายในเลอเข็นฆ่าสังหารได้ ฟ่านเสียนขานรับว่าถูกแล้วแต่เนื่องจากขุนนางเหล่านี้กระทำผิดร้ายแรงเมื่อคำนึงถึงเจตนารมณ์ของฟ้าไม่อาจอภัยละเว้นส่วนคนร้ายที่เสียสติย่อมไม่อาจยกโทษให้ มันยิ้มอย่างแห้งแล้งกล่าวว่าหากใช้ชีวิตข้าพเจ้าชีวิตหนึ่งแลกกับการสะกดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งแผ่นดินคงไม่มีผู้ใดเห็นว่าเหอจงเว่ยตายอย่างเสียเปรียบ ฮ่องเต้ทรงสดับถ้อยคำดูเหมือนอ่อนโยนแท้จริงแล้วเยือกเย็นอำมหิตหาได้หวั่นไหวคล้อยตามไม่ตรัสว่าแต่ว่าข้าถึงอย่างไรนึกละอายต่อเหอต้าเสวียซื่อฟ่านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบว่าผู้ตายล้วนลับดับสูญแล้วมิคาดพระพักตร์ฮ่องเต้หม่นหมองลงทอดพระเนตรมันอยู่ครู่หนึ่งจึงตรัสว่าหากว่าผู้ตายล่วงลับดับสูญวันนี้เจ้าไฉนเข้าวังล่ะ ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไประหว่างฮ่องเต้กับมันไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงอีกครั้งก่อนที่มันเข้าวังยังใช้คำเรียกหาระหว่างฝ่าบาทกับพระบิดาแต่วันนี้ฟ่านเสียนเข้าวังมาด้วยท่าทีที่เด็ดเดี่ยวเท่ากับอธิบายเจตนาการมาของมันอย่างชัดแจ้ง แต่ว่าฟ่านเสียนต้องบอกกล่าวเหตุการณ์ในมหานครในวันนี้ให้กระจ่างชัดเพราะว่าราชสำนักจะกำหนดลักษณะความผิดต่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อยจะส่งผลกระทบต่อผู้ใต้บังคับบัญชาของตนที่แตกต่างตรงกับคำกล่าวที่ว่าเจ้าชีวิตพอเอื้อนโอดทุกถ้อยคำหนักแน่นดุจขุนเขา โรงพิมพ์ที่ซีซานกับร้านหนังสือมิแสวงหาเตรียมจัดพิมพ์ข้อเท็จจริงเรื่องของเรื่องราวไว้แล้วแต่ฟ่านเสียนไม่คิดใช้เป็นเครื่องข่มขู่ต่อชื่อเสียงเกียรติภูมิของฮ่องเต้เพราะว่านี่เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้มันเข้าใจความโหดเหี้ยมไร้น้ำใจของฮ่องเต้รัชชิ่งเป็นอย่างดีทุกประการขึ้นอยู่กับผลประโยชน์เป็นสำคัญ เหอเจิงเว่ยเมื่อตายแล้วไม่ว่ามันยามมีชีวิตได้รับการชุบเลี้ยงจากฮ่องเต้ถึงเพียงไหนแต่ยามใดที่กลับกลายเป็นซากศพที่เย็นเฉียบ ก็เพียงเป็นบ่าวทาสที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปสำหรับกับขุนนางทั้งหลายฮ่องเต้ล้วนถือเป็นบ่าวทาสนี่เป็นความจริงที่สร้างความเย็นเยือกแก่ผู้คนชนิดหนึ่งที่ฮ่องเต้ทรงใคร่ครวญคือทำอย่างไรทำให้การตายของเหอเจิงเว่ยไม่สั่นคลอนฐานรากของราชสำนักฟ่านเสียนจะคิดใช้แผนการที่ตนเองวางไว้เกลี้ยกล่อมฮ่องเต้ส่วนความผิดฐานวางยาฆ่าขุนนางใหญ่หนีไม่รอดฟ่านเสียนก็ไม่คิดหนีพฤติการเลือดกับเหล็กของมันในวันนี้ได้กระทบถึงเส้นแบ่งของสังคมศักดินาไม่ว่าโดยจุดยืนของฮ่องเต้หรือจุดยืนของขุนนางปัญญาชนรัชชิ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลไม่มีพื้นที่ให้มันยืนหยัดทรงกาย ที่น่าแปลกก็คือราชนิกูลเจ้าชีวิตถือท่วงทำนองอันอ่อนโยนถึงแม้เจ้าชีวิตที่ยึดถือราษฎรเป็นเช่นมดปลวกไม่ใส่พระทัยกับความตายของขุนนางผู้หนึ่งแต่ขณะที่ขุนนางใกล้ชิดมีข้อเสนอในจะยกอ้างคุณธรรมนำมาปกปิดอำพรางต้องไม่กระทำอย่างเปิดเผยและบอกกล่าวอย่างตรงๆเช่นฟ่านเสียนในวันนี้ ฟ่านเสียนผ่านกระทำเช่นนี้บอกกล่าวเช่นนี้ฮ่องเต้ก็ไม่ถือสากลับสดับตรับฟังในโลกคงมีแต่ราชนิกุลพ่อลูกคู่นี้จึงสนทนาอย่างเปิดอกเช่นนี้หากว่าที่ข้างกายทั้งสองมีบุคคลอื่นได้ยินเนื้อหาคำสนทนาของทั้งสองนอกจากมาเกิดความตื่นตระหนกแล้วคงต้องนึกถึงปัญหาสำคัญอีกข้อหนึ่งที่หน้าตำหนักร้างวันฤดูหนาวนับตั้งแต่สนทนาถึงตอนนี้ฟ่านเสียนไม่คำนับไม่คุกเข่าเมื่อเรียกตัวเองเป็นขุนนางเพียงเรียกตัวเองเป็นข้าพเจ้ากล่าววาจาอย่างอุกอาจนักฮ่องเต้ให้ท้ายต่อความอุกอาจของฟ่านเสียนเนื่องเพราะส่วนลึกในพระเนตรทอแววเย็นเยียบวุบหนึ่งเพียงโบกพระหัตถ์ด้วยความรำคาญผู้อื่นอาจสังเกตความหมายในพระอิริยาบถของฮ่องเต้ไม่ออกแต่ฟ่านเสียนผิดแผกแตกต่างมารีบยืน ตัวตั้งตรงสีหน้ากลับคืนสู่ความสงบปลุกปลอบสมาธิสติสมาธิทราบว่าการวินิจฉัยต่อเรื่องราวในวันนี้ต้องมีข้อผิดพลาดถึงแม้ข้อหาความผิดต่างกันเล็กน้อยแต่ส่งผลต่อการติดตามจับกุมของราชสำนักและการโจมตีอย่างลับๆอย่างใหญ่หลวง ลมหอบหนึ่งโชยพัดผ่านม้วนเอาเกล็ดหิมะบนยอดหญ้าที่ด้านหลังทั้งสองขึ้นมาตกใส่ร่างของทั้งสองเพิ่มความเยียบเย็นอีกหลายส่วนหากว่าเหอจงเว่ยที่ตายแล้วทราบว่าฮ่องเต้ที่มันจงรักภักดีกับฟ่านเสียนที่ฆ่ามันเพียงใช้คำสนทนาโต้ตอบทำให้การตายของมันยังไม่สามารถตายอย่างหมดจดงดงามในใจคงเกิดความอาฆาตแค้นกว่าเดิมแต่ว่านี่เป็นสังคมศักดินาเป็นตระกูลเจ้าชีวิตการจัดการเช่นนี้จะสร้างความผิดหวังแก่เหล่าขุนนางหรือไม่ขึ้นอยู่กับการดำเนินการในภายหน้าของในวังแล้วหิมะยังคงตกอย่างช้าๆฮ่องเต้ขมุนพระวรกายมาอย่างช้าๆทอดพระเนตรฟ่านเสียนซึ่งมีความสูงไล่เลี่ยกับพระองค์ยามปกติฟ่านเสียนอยู่หน้าพระพักตร์ต้องงอตัวหรือก้มศีรษะลงแต่วันนี้ฟ่านเสียนยืดเอวยืนตรงฮ่องเต้ค่อยส่งพบว่าบุตรนอกสมรสผู้นี้มีความสูงเท่ากับพระองค์แล้วพลังความเย็นและความกดดันขุมหนึ่งแผ่ซ่านออกจากบุรุษในฉลองพระองค์สีเหลืองลายมังกรผู้นี้ผนึกร่างฟ่านเสียนอยู่บนพื้นหญ้าเกล็ดหิมะพลังสภาวะนี้ไม่ได้ตั้งใจแผ่ซ่านออกมาเพียงแต่พร้อมกับพระทัยที่เปลี่ยนแปลงก็บังเกิดเป็นพลังสภาวะอันแข็งกล้าส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมโดยรอบ ฟ่านเสียนมีสีหน้าเป็นปกติไม่เปลี่ยนแปลงหากสูดอากาศที่แฝงเกล็ดหิมะเข้าไปอย่างช้าๆสองพ่อลูกสนทนาเป็นเวลานานต่างทราบดีว่าช่วงเวลานี้ต้องมาถึงตอนนี้ต้องจัดการเรื่องของเหอจงเว่ยแล้วย่อมมาถึงเรื่องระหว่าง คนทั้งสองฮ่องเต้รับสั่งด้วยความเยาะเย้ยและเหยียดหยามว่าถ้าเกิดความสงสัยอยากรู้เจ้าก็วังมาพบข้าเพียงลำพังที่แท้ถือดีอันใดฟ่านเสียนตอบว่าไม่ได้ถือดีอันใดมันหลับตาลงอย่างช้าๆเงียบงันชั่วขณะค่อยสูดลมหายใจลึกๆและลืมตาอย่างกล้าหาญจ้องมองเจ้าชีวิตที่ลึกล้ำสุดจะอย่างที่เบื้องหน้าใช้น้ำเสียงที่ราบเรียบจนแทบเป็นความชาด้านกล่าวว่าข้าพเจ้าเพียงคิดต่อสู้กับฝ่าบาทอย่างยุติธรรมต่อสู้อย่างยุติธรรมหรือฮ่องเต้ทรงงงงันวูบจากนั้นทรงพระสวนอย่างไม่อาจข่มกลั้นเสียงทรงพระสวนลึกล้ำแกร่งกร้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกอันเหลวไหลสะท้อนสะท้านอยู่ในวังไม่ทราบปลุกสัตว์เล็กที่จำศีลในฤดูหนาวอยู่ใต้ดินสะท้านตื่นขึ้นมาเท่าใดฮ่องเต้หลีพระเนตรลงห่างพระเนตรฉายรอยยิ้มอย่างปราดตรัสว่าเจ้ามีคุณสมบัติใดเรียกร้องความยุติธรรมจากข้าหรือ ใช่แล้วยามอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ฟ่านเสียนไม่มีคุณสมบัติเรียกร้องความยุติธรรมเมื่อมันยังอยู่ในวังครอบครัวของมันยังอยู่ในมหานครถึงแม้ว่าวันนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของมันอาละวาดคราหนึ่งแต่ในสายพระเนตรฮ่องเต้เพียงเป็นฝูงมดที่ไม่อาจก่อระลอกอันใดเนื่องเพราะฮ่องเต้ทรงเชื่อมั่นตนเองจึงไม่ใส่พระทัยกับความวุ่นวายในมหานครวันนี้ขอเพียงพระองค์รับสั่งคำเดียวก็สามารถเคลื่อนกำลังทหารเข้ามากดดันฟ่านเสียนจนไม่อาจขยับตัวได้ คำขอต่อสู้อย่างยุติธรรมเป็นความบังอาจปานใดและหาญกล้าเพียงไหนแต่ก็เป็นความไร้เดียงสาครอบครัวราชนิกุลมิใช่วงนักเลงเจ้าคิดต่อสู้เจ้าชีวิตไม่ลดพระองค์ลงต่อสู้ด้วยเจ้าจะทำอย่างไร ฟ่านเสียนมีสีหน้าสงบนิ่งและเด็ดเดี่ยวกล่าวทีละคำว่าคุณสมบัติอยู่ที่ขุมกำลังคุ้มกำลังคิดตายอย่างสมใจพร้อมกับคำกล่าวนี้ฮ่องเต้หรี่พระเนตรลงกวาดพระเนตรข้ามหัวไหล่ฟ่านเสียนไปยังกลุ่มสิ่งปลูกสร้างทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เหล่าตำหนักที่ความจริงสมควรครึกครื้นวันนี้เงียบสงบอยู่กลางหิมะไม่มีซุ้มเสียงผิดปกติและไม่มีความเคลื่อนไหวที่ไม่ธรรมดาอันใด แต่ฮ่องเต้ฉุกพระทัยขึ้นมาทรงทราบว่าที่นั่นมีปัญหาเนื่องเพราะวันนี้ฟ่านเสียนเข้าวังเพียงลำพังคิดหลังเลือดเขียวชำระแค้นสมใจย่อมต้องตระเตรียมทางถอยไว้แสดงเบี้ยมีคุณสมบัติเพียงพอออกมาหากว่าแผ่นดินเป็นกระดานหมากกระดานหมากที่อยู่ระหว่างพ่อลูกคู่นี้เป็นผืนแผ่นดินเจ็ดเส้นทางกับแว่นแคว้นทั้งสามตัวหมากเป็นราษฎรนับร้อยหมื่นความมั่งคั่งนับไม่ถ้วนสิ่งที่ฟ่านเสียนกระทำในวันนี้นอกจากความกล้าหาญกล้าแล้วยังคิดเก็บกระดานหมากทั้งแผ่นดินจนเหลือเพียงพื้นที่ในตำหนักเย็นที่ยืนอยู่ทั้งเตะตัวหมากพ้นจากกระดานคงเหลือตนเองกับฮ่องเต้นี่เป็นความเด็ดขาดของมันทั้งอำมหิตต่อตนเองและอำมหิตต่อฮ่องเต้แต่หากให้ฮ่องเต้ละทิ้งกระดานหมากฟ่านเสียนต้องมีเบี้ยที่เพียงพอกับการเกลี้ยกล่อมอีกฝ่ายรวมทั้งการตายของเหอเจิงเว่ยหากว่าฟ่านเสียนไม่มีอำนาจทำลายล้างที่เพียงพอมันก็ไม่มีคุณสมบัติในการกล่าวคำพูดนี้เบี้ยตัวแรกฟ่านเสียนแสดงออกเป็นอัคคีกลุ่มหนึ่งอัคคีลุกไหม้ในฤดูหนาวลุกไหม้จากห้องหับในวังที่เฝ้ารักษาอย่างเข้มงวดยอดฝีมือวังใน10 กว่าคนที่มีหน้าที่เฝ้าดูแลวัตถุสิ่งของในห้องเมื่อมองดูเปลวไฟที่แลบเลียออกทางหน้าต่างทราบว่าตนเองจบสิ้นแล้วผ่านไปไม่นานอัคคีเพลิงในห้องถูกดับไปแต่ม้วนบันทึกที่เก็บรักษาอยู่ในห้องถูกเผาวอดวายไม่อาจกอบกู้แก้ไขอีก ฮ่องเต้เพ่งพระเนตรไปยังมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวังชั่วครู่ก็พบว่ามีควันดำลอยขึ้น ต่อจากนั้นควันดำกระจายหายไปในเกล็ดหิมะพระเนตรพระองค์กลับกลายเป็นเยียบเย็นขึ้นมาและเคร่งขรึมขึ้นมา ฮ่องเต้ไม่ทอดพระเนตรฟ่านเสียนเพียงรับสั่งว่าภายในวังน้อยคนที่ล่วงรู้ที่เก็บบันทึกกระบวนการผลิตของท้องพระคลัง เจ้าสามารถหาพบทั้งจุดไฟเผาทิ้งนับว่าสร้างความตื่นตระหนกแก่ข้าอยู่บ้าง ฟ่านเสียนยืนอยู่ด้านข้างกล่าวว่าในโลกมีบันทึกกระบวนการผลิตสินค้าของท้องพระคลังอยู่สองชุด ชุดหนึ่งอยู่ที่ตอนเหนือของฮกเกี้ยน ชุดหนึ่งอยู่ในวัง ข้าพเจ้าเมื่อสามารถเผาชุดที่อยู่ในวังก็สามารถเผาชุดที่อยู่ในตอนเหนือของฮกเกี้ยน ไม่ว่าซูเหวินเม่าตายหรือไม่ตายเชื่อว่าฝ่าบาทคงทราบว่าข้าพเจ้ามีขุมกลังอยู่ที่แดนเจียงหนานและที่ท้องพระคลังสามารถกระทำได้ กล่าวจบมองดูพระพักตร์อันเรียบเฉยของฮ่องเต้ต้องลอบทอดถอนใจคำหนึ่ง ท้องพระคลังเป็นฐานรากของรัฐชิ่งเมื่อทรงทราบว่าฐานรากได้รับความเสียหาย ฮ่องเต้ยังคงสงบนิ่งดุจเดิมนับเป็นความสำเร็จถึงขั้นสูงล้ำสุดยอดสามัญชนเช่นตนเองไหนเลยต่อกรได้ จบตอน